รายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ
โอ้ my god ให้ยกมือได้ไหม ยัง
นะ
อันนี้จริง อันนี้จริงชะลอตัวลงตั้งแต่เกือบ30เนี่ยชะลอแล้ว20กว่า
สวัสดีค่ะ แป้งวิงไว้นะคะ วันนี้นะคะเราก็มารายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเรามากับน้องชาล็อตออสตินนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยน้องไปส่งพี่อิงฟ้านะคะ ไปอินโดนี่แล้ววันนี้เราก็มาออกรายการกันนะคะ กับ product ใหม่ของเรา แต่ตอนนี้คือเรามีการทะเลาะกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามาชุดนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโปนิดนึงนะคะ ออกรายการเดี๋ยวมันจะแบบโน่นนี่นั่น คุณชาก็เลยแนะนำให้เราใส่ ไม่หรอกเขาหาเพื่อนเขาเรียกว่าน้องฟูนะคะ คนละสีอยู่ในรายการ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วเรามาดูชุดนี้กันค่ะ มาแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนชุดให้เข้ากับน้องแล้ว แต่จะบอกเลยนะว่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าน้องใส่สีอะไรทุกคนไปค่ะ จ้าเอ <laughs> เป็นยังไงได้ไหมน่ารักใช่ไหมคะ ลูกไก่ไหม
ลูกเจี๊ยบยอมสีไหม
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบนะคะชมพูเอ้ยน่ารักนี่เวลาถ่ายรูป
แล้วพอนั่งเป็น
<laughs> เดี๋ยวถามก่อนว่าเมื่อเช้าไปไหนมา
เมื่อเช้าไปส่งพี่ฟ้ามาตั้งแต่โหเยอะมากสนามบินแตกแบบของจริงค่ะ
คนเยอะไหม แล้วบอกพี่ฟ้าว่าอะไรมาโซ่หรือว่า
ออก สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวบินตามไป22นี้
แล้วน้องหมาน่ารักไหมนางเกี๊ยวอะ
น่ารักหนูตอนที่หนูจะอุ้มมาน้องทำอย่างนี้เอามือดัน
คือเหมือนเอามือกันอะไม่ให้อุ้มห่วง
ไม่ให้ไม่ให้ใช่จะอุ้มพี่ฟ้าให้พี่ฟ้าอุ้มไงคะ
ไหม ติดป๊าป๊านะคะ เดี๋ยวรอดูเราในรายการนะคะ
ส่งกำลังใจกันไปเยอะๆเนาะ
ใช่ชาลอตจ๋าเจอทุกทีก็จะแบบสดใสเปล่งประกายมีออร่าตลอดเวลาแนะนำพวกพี่ๆบ้างสิ
นะคะ อันนี้จริง อันนี้จริงชะลอตัวลงตั้งแต่เกือบ30เนี่ยชะลอแล้ว20กว่า
โปรรวมโปรรวมโปรรวม
อุ๊ยทำไมฉันตกหลุมอ่ะ
พรีเซนเตอร์รักแร้ต้องเข้า อ่ะเธอยกขึ้นมา
กินไปเยอะไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอ๊ยไม่ทัน
ยืนขึ้น
หนูเดินก็ได้
อุ้ย
ขึ้นไปเอาของไปค่ะบ๊ายบาย
ฉันชอบมากเลย
แต่ไม่อยู่นี่นะ
คนผอมสองคน
ไม่เป็นไร คุณชา พี่เอาค่าตัวพะโลมาให้
โอ้
พอนะคุณชาบอกว่าพะโลเธอไม่ได้อะไรเลย วันนี้พะโลได้เจลลี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักมากดีนะไม่ซื้อแครอทมา2 โลหนูร้องไห้เลยนะ โอ้ my god
อ๋อเหรออยู่ไหนกิตเตอร์อยู่ไหน
พี่หมีหายไปไหน
สวัสดีค่ะ
ที่มีอยู่นี่ค่ะ
อันนี้คือเดี๋ยวพี่แจกให้กันไหมให้คุณชาแจกให้นิดนึง
ได้ 1 2 3 4
เราจะเลือกให้ใครอะให้คนใกล้ๆเหรอ โยนเหรอ เอาดูดิใช้วิธีแจกแบบไหน
มีอีกเยอะ มีของมาแจกแต่มีแค่5อันน่ะ
นะคะ
ให้น้องเลย
เดี๋ยวรอให้โอ้ยเยอะมากเราน่าจะไม่พอแน่เลยอ่ะ
ให้ยกมือได้ไหม ยัง
นี่ไงเดี๋ยวให้น้องช่วยเดี๋ยวให้น้องช่วยเต้ยช่วย
หนึ่ง สองยังไม่ซ้ำเลย ไม่รู้ เอาแบบข้างหลัง
ชูมือได้ชูมือเลยครับกด love กดไลค์ได้เลยครับมาครับ
ดอกไปเลยไง
ขออนุญาตนะครับอันหนึ่งสองสามยิ้มหวานให้กันยิ้มใหม่รูปนึงครับหนึ่งสองสามทุกคนหัวใจเล็กมาครับมาพร้อมเลยครับหนึ่งสองครับอีกรูปครับหนึ่งสองครับผมอีกรูปครับหนึ่งสองครับ
และตอนนี้นะคะเราก็ออกรายการเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้คือเขาเรียกว่าคนเยอะมากเนาะแล้วก็สองไมค์เป็นไงคือเสียงน่าจะแบบว่าไอ้นี่กันเลยนะคะทุกคนคุณชาก็บอกว่าเดี๋ยวคุณชาเขาจะไปทำหน้าต่อเสริมสวยต่อนิดนึงนะคะส่วนเราคือไปทำอะไรคะ
ทำไม
ไปกินค่ะ
กินค่ะกินค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะกินเมนูอะไร
คำสมิดา
เดี๋ยวดูจะได้ไปจบที่ไหนหรือเปล่าหรือว่ายังไงเปล่าเราจะหลอกมันไปออฟฟิศนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปกินหรอก
ไปทำงานต่อ
โอเคไปค่ะ